สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาชมกันกับ พระสมเด็จนะครับนะเป็นพระมรดกตกทอดนะครับเนาะผมบอกทุกคลิปนะครับนะ วันนี้ผมได้นำกล้องนะครับ ขยายนะครับนะกล้องกำลังสูงนะครับเนาะเป็น กล้องจุลทรรศน์นะครับ กำลังสูงก็อยู่ที่กัดที่ หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับนะ ก็จะ มาขยาย ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าพระ แต่ละยุคที่ผมมาทุกท่านชมอยู่เนี่ยนะครับนะคืออย่างนี้เลยนะครับนะยุคเนี้ย สามสี่องค์ด้านล่างเนี่ยเป็นยุคต้นนะครับนะ มาซ้ายมือก็เป็นสามองค์เนี่ยเป็นยุคกลางนะครับแต่ละแม่พิมพ์ จะไม่เหมือนกันนะครับนะ แล้วก็มาสี่องค์นี้ก็เป็นยุคปลายนะครับยุคปลายนี่ก็มีหลายแม่พิมพ์ยุคกลางก็มีหลายแม่พิมพ์ยุคต้นก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับนะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเนาะแล้วทีนี้ ผมจะให้ทุกท่านชมอย่างนี้ มาชมแบบ ตาเปล่าๆกันก่อนเนาะชมยุคต้นนะครับนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ระหว่างที่ผมให้ท่านชม กับ กล้องโทรศัพท์ธรรมดานะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่กล้อง กำลังสูงนะครับเนาะ เป็นกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขยายให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับนะชัดๆว่าเราดูกล้องตัวเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยได้ขนาดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เรามาดูความเป็นธรรมชาตินะครับที่ผมมามาขยายให้ทุกท่านชมอยู่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมเนี่ยอย่างด้านข้างอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาขึ้นสูงๆต่ำๆ เดี๋ยวเราค่อยเข้ากล้อง ขยายสูงๆดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ความเป็นธรรมชาติเขานะครับนะเขาจะสูงๆต่ำๆนะครับ พระแท้นะครับจะต้องมีความเป็นธรรมชาติมาก่อนนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้หลายคลิปนะครับนั่นเนี่ย ที่เห็นเป็นคราบเหลืองๆอยู่เนี่ยนี่คือคราบน้ำอ้อยเคี่ยว หรือน้ำผึ้งเคี่ยวนะครับนะที่หลวงปู่ท่านนำมาเป็นส่วนผสมนะครับ กับมวลสารหลายๆอย่างนะครับนะ นี่ก็เป็นเม็ดแดงนะครับตรงซุ้มเนี่ย แล้วก็หัวฐานส้นฐานเนี่ยนะครับปลายหัวส้นฐานเนี่ยเขาจะมาจดติดกับเส้นซุ้มเนี่ยเห็นไหมครับ อืม ทั้งสองข้างเลยบางองค์ก็มีบางองค์ก็มีข้างเดียวนะครับบางองค์ก็ไม่มีเลยนะครับนะการเปลี่ยนแปลงนะครับของธรรมชาติแล้วก็การผ่านเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยว่าว่าแหว่งลึกเป็นรูโบอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ท่านจะได้ชมนะครับนะกับกล้อง อ่า พันหกร้อยเอ็กซ์นะครับ นี่เห็นไหมนี่ นี่ อ่ามันก็จะดูคมชัดกว่านี้หน่อยนะครับเนาะนี่ผมให้ทุกท่านชมก่อนนะครับแต่ละองค์แต่ละแม่พิมพ์นะครับนะเห็นไหม เนี่ยเม็ดแดงเขา เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าทางข้างผนังเนี่ยเขาขึ้นเป็นก้อนเมฆขึ้นเป็นอย่างไรอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกเนื้อเน่านะครับนะ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับเป็นพระ มรดกตกทอดนั่นแหละนะครับผมก็ได้เก็บเป็นพระมรดกตกทอดต่อไปนะครับนั่นเห็นไหม นี่ผมยกตัวอย่างให้ท่านชม อพอพอประมาณนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาชม กันอีกนะครับ กับ พระนะครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้มันอยู่ในกรอบนะครับเนาะ เนี่ย เป็นยุคต้นนะครับ ยุคกลาง ก็จะมีหลายแม่พิมพ์เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับนะ อย่างนี้เป็นต้นอย่างเนี้ย นี่ เห็นไหมเขาจะมีหลายแม่พิมพ์นะครับนะยุคกลางเนี่ยยุคปลายยุคต้นเหมือนกันนะนี่เป็นยุคกลางนะครับนะผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ชมทีละองค์ทีละองค์ไล่ไปนะครับนะ มันมันคงต้องหมดมั้งเนาะ เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างนี้เป็นยุคปลาย นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในกล้อง กำลังสูงๆกันนะครับนะว่า จะเป็นอย่างไรความเป็นธรรมชาติของพระเก่านะครับ เนี่ยยุคปลายอ่ะร้อยห้าสิบหกสิบปี นะครับมีนะครับนะอ่าเดี๋ยวเรามาชม ยุคต้นกันก่อนนะครับนะกับกล้องกำลังสูงๆเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับนะเดี๋ยวผม หาจังหวะเหมาะๆทำให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าเป็นอย่างไรนะครับ จัดเตรียมหาพื้นที่ก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ผมให้ทุกท่านชมอย่างนี้เลยนะครับนะ อ่าชมกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ เนี่ยผมจะบอกกับทุกท่านอย่างนี้ ทุกท่านอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเนาะอย่างว่าเราผมใช้อีกตัวนึงถ่ายไปอีกตัวนึงนะครับเนาะ นี่เลยอย่างลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย ที่เป็นฝ้าขาวๆเนี่ยขึ้นเป็นก้อนๆเนี่ยนะครับเนี่ย เขาสูงๆต่ำๆนะครับนะท่านเห็นนะครับนั่นเนี่ยอย่างซุ้มอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ นะก็ก็จะได้ประมาณเนี้ยนะครับเป็นกล้องนะครับกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับนะ เนี่ย ดูเกตนะครับเห็นไหม เกตเนี่ยจะเป็นเกตทะลุซุ้มนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทะลุมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เห็นไหมดูซุ้มท่านสังเกตดูซุ้มไหมเขาจะไม่เป็นรอยที่เหมือนกับอยู่ในเส้นตรงนะครับเขาเป็นเส้นที่ขึ้น เขาขึ้นงอกนะลามปฏิปต่อกันออกไปด้านนอกนะครับนะด้านในเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมนี่ ดูซุ้มนี่ ดูผนังนี่นี่ ดูหนอนชัยเลยเจาะนี่นี่ลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย อืมผมหาวิธีไหนนะที่จะให้มันชัดเจนกว่านะหาวิธีเอาเข้ากล้องตัวนี้เลยอย่างนั้นน่ะนะครับเนาะ อย่างว่านะครับเดี๋ยว ผมปรับก่อนนะครับปรับความแจ้ง ความสว่างนะครับเนาะ นี่ อย่างเงี้ย ได้ประมาณนี้ไหม นี่อย่างเม็ดแดง นะครับนะ อย่างเงี้ย เป็นเม็ดแดงนะครับ เนี่ยท่านดูอย่างแขน ทัวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นะปรับลงหน่อย เลื่อมไหมอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยว้าวแหว่งแหว่งนะครับ พอพักใบหน้าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูตามซุ้ม ตามองค์พระนะครับความเป็นธรรมชาตินี่อย่างนี้เลย เห็นนะครับนะ อย่างเงี้ย เนี่ย ตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับนะ เขาจะเป็นฝ้าขึ้นเป็นก้อนเมฆนะครับเนี่ย สูงต่ำๆนี่ก็เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อตรงที่ซุ้มรอยนอนชัยเลยเจาะนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ฐานอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลยเห็นไหม เห็นนะครับนะเนี่ยเป็นโบเลยนะครับนะความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าให้ผมดูในกล้องจุลทรรศน์อย่างเงี้ยผมดูอย่างเงี้ย อ่าชัดเจนนะครับนะ แต่พี่น้องอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่มีจอใหญ่ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ผมจะต้องไปหาแบบใหม่นะครับที่ต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์ได้ นะครับเนาะ ต่อเข้ากับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะท่านจะถึงจะได้เห็นชัดๆเนาะ นี่เป็นยุคต้นนะครับนะเราก็มาชมองค์ใหม่ มาชมองค์ใหม่อีกนะครับว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับนะ ชมกันกับองค์นี้เลยนะครับเนาะ นี่อย่างเงี้ย เห็นไหมความเป็นธรรมชาติ นะครับนะ โบเลย เนาะ ผมใส่อีกอีกกล้องนึงนะครับใส่กล้องโทรศัพท์เป็นตัว ถ่ายอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้าเครื่องเนี่ยผมเลื่อนให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติของเขา ดูชั้นฐาน ชั้นฐานชั้นสุดท้ายเนี่ยทุกท่านเห็นนะครับเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีเส้นเล็กๆมาเชื่อมต่อนะครับ นี่เห็นไหม เส้นเล็กๆเชื่อมต่อนะครับนะ ฐานก็จะใหญ่นะครับ อย่างร่องชั้นฐานอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ระหว่าง ชั้นฐาน นะครับกับซุ้มเห็นไหมเขามีการเกิด ปฏิปต่อ นะครับเห็นไหมแทบจะไม่เห็นร่อง ร่องช่องว่าง ว่างฐานเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย นะครับระหว่างฐานสิงห์เนี่ยกับฐานหมอนเนี่ย เขาจะขึ้นปฏิปต่อกันเลยนะครับนะเห็นไหม เห็นไหมการเกิดนะครับ การเกิดเป็น ฝ้าขาวๆที่ พวกเซียนทั้งหลายเขาเรียกว่าแคลไซต์นะครับนะ เนี่ย เนื้อจะอิ่มนะครับมีรอยปุปุพรุนพรุนอ่าหนอหลุมเล็กหลุมใหญ่เนี่ย เป็นหนอนชัยเลยเจาะทั้งนั้นเลยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมความเป็นธรรมชาติเขาเนี่ย เนี่ยทางข้างอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับสูงสูงต่ำต่ำเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเนี่ยขึ้นเป็นฝ้าขาวๆเนี่ยเขาเกิด เขาเกิดติดต่อกันมันคือการผ่านผ่านอายุมาเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก๊พวกเก๊ก็ทำไม่ได้เนี่ยเส้นเก๊นะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย พระแท้น่ะต้องดูความเป็นธรรมชาติมาก่อนนะครับนะทรงพิมพ์ผมเนี่ยจะดูความเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเนื้อแล้วก็ดูทรงพิมพ์ควบคู่กันไปเลยนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ย ตรงใบหน้าเนี่ยเนี่ยเป็นรอยหนอนชัยเลยเจาะนะครับเป็นมดแมลงแหละลงเจาะกินตอนที่ยังไม่ทันแห้งนะครับนะเนี่ยก็โบเลยเนี่ย เนี่ยดูภาคเนี่ยทำไมถึงไม่เสมอกัน คือการบิดเบี้ยวปูดบวมนะครับของการ แห้งตัวเนี่ยเป็นเกล็ดทะลุซุ้มเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย นะครับแล้วก็เส้นขอบบังคับเนี่ย แทบจะไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยมันลงมาเนี่ยเนี่ย มาแนบติดกับซุ้มเนี่ยนี่ก็เรียกเส้นขอบบังคับนะครับหรือเส้นขอบกระจกนั่นแหละนะครับนะ เนี่ยดูซุ้มเนี่ยเห็นไหมมีเล็กมีใหญ่มีเว้ามีแหว่งเนี่ยเห็นไหม มีบิดเบี้ยวโน้มเว้าแหว่งแล้วก็ใหญ่ไม่สม่ำเสมอกันนะครับนะ นี่คือพระแท้นะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับนะ ท่านใดดูธรรมชาติเป็นนะครับ รู้จักธรรมชาตินะครับนะถ้าดูธรรมชาติเป็นขั้นนั้นก็เล่นพระได้นะครับนะ นี่คือความเป็นธรรมชาติ คือการเปลี่ยนแปลง ของพระเก่า นะครับพระสมเด็จถึงยุคสมเด็จท่านเลยนะครับนั่นเนี่ย แล้วก็ชมองค์ใหม่เนาะ เนี่ยองค์เนี้ยเขาจะมีคล้ายๆกันเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ท่านเห็นไหมเนี่ย ผนังด้านข้างเนี่ย นะครับจะสูงๆต่ำๆเห็นไหมที่เป็นฝ้าขาวๆขึ้นเป็นก้อนๆเนี่ยนะครับเนี่ย ที่เซียนเก้ทั้งหลายนะครับเซียนกำมะลอที่เขาเรียกแคลไซต์อะไรนะครับนะแต่ผมจะไม่เรียกในหลักสูตรของวิทยาศาสตร์นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่ก็รอยโบตรงใบหน้า แต่ว่ามันมันคนละอย่างกันกับองค์นี้เลยนะครับนะ พระแท้ไม่มีตำหนินะครับพระอะไรที่มีตำหนินะครับ คือพระเก๊เลยนะครับนะ เหมือนกันเด้ไม่มีหรอกนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้อยู่อยู่ตรงตรงจุดกลางเลยนะครับเรามาดูองค์นี้ นี่ นี่เห็นไหม เห็นนะครับนะแล้วด้านข้างเนี่ยเนี่ยนี่ที่ผมให้ทุกท่านชมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สูงสูงต่ำๆนะครับขึ้นเหมือนกับโขดหินนะครับถ้าดูให้ดีๆก็เหมือนกับก้อนเมฆนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือการธรรมชาตินะครับความเป็นธรรมชาติของพระเก่า พระแท้พระสมเด็จนะครับ พระที่ผมให้ทุกท่านชมอยู่เนี่ยผมก็บอกทุกคลิปว่าเป็นพระมรดกตกทอดนะครับนะครับ จากต้นตระกูลของผมเองนี่แหละนะครับนะจากบรรพบุรุษเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมความเป็นธรรมชาติว่าว่าแหว่งแหว่งเนี่ย นอนชัยไรเจาะนะครับนะนี่เห็นไหมระหว่างช่องฐานเนี่ยนะครับแต่ละช่องเนี่ยเห็นไหม เขาจะไม่อยู่ในแนวที่ตรงดิ่งหรอกนะครับ เขาจะมีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีแหว่งนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นขยุกขยิกแล้วก็มีการเกิดก่อปฏิมาต่อกันคือกายภาพนั่นแหละนะครับนะพระแท้เขาจะต้องมีกายภาพแบบนี้นะครับไม่ใช่มีกายภาพเดียวเหมือนกับพระเก๊ นะครับนั่นเนี่ยเห็นไหมร่องชั้นฐานเนี่ยกับช่องซุ้มเนี่ยท่านสังเกตดูเห็นไหมบางองค์อ่ะ อ่าบางองค์ติดกันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมกับฐานสิงห์เนี่ยขึ้นเห็นไหมเนี่ยร่องชั้นฐานเนี่ย นะครับพระเก๊ไม่เป็นแบบนี้นะครับนอกจากที่ผมทำมาให้ทุกท่านได้ชมหลายๆองค์นี่แหละนะครับ ก็ มาชมยุคกลางอีกนะครับนะเนี่ยอย่างลักษณะอย่างยุคกลางเงี้ยผมได้ท่านชม นะครับนะอย่างนี้เลย ยุคกลางก็มีหลายแม่พิมพ์อย่างที่ผมบอกเหมือนกับยุคต้นนะครับนะนี่ นี่นี่คือยุคกลางยุคกลางดูอย่างไรบางท่านบอกนะครับนะยุคกลางเราไม่ยากหรอกครับดูที่เกศ นะครับนะเนี่ยแต่ละแม่พิมพ์เขาจะต่างกับยุค ยุคต้นนะครับนะ ยุคต้นอ่ะอย่างนี้เกศเขาจะใหญ่ อย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นี่คือยุคต้นนะครับนะผมได้ท่านชมอย่างนี้ เนี่ยอย่าง กกเกศอย่างเงี้ย เห็นไหมครับจะใหญ่ยาว นะครับสง่านะครับนะ แล้วดูยุคกลาง ยุคกลางจะแบบนี้เห็นไหม เกศเขาอ่ะจะเล็กอ่ากกเกศเนี่ยจะเล็กนะครับแล้วก็เลียวขึ้นไป แล้วก็ไม่ยาวนะครับไม่ส่งไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะครับเห็นเป็นเป็นยุคกลางนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างก้อนเมฆเนี่ย อ่านะครับนะท่านเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะซูมอีกหน่อยนึงเอออย่างเงี้ย นะครับนะก็จะได้ประมาณเนี้ย เห็นไหม เป็นหลุมเป็นบ่อว้าวเหว่งแบ่งบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยเห็นได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยที่ว่าเขาเกิดก่อปฏิปต่อนะครับเป็นโมเลกุลเม็ดเล็กๆนะครับนะ ขึ้นมาทีละเม็ดทีละเม็ดกว่าจะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเขาเกิดก่อเป็นจุดเป็นแถวเป็นลามเยื่อใยเหมือนกับปุยฝ้ายเหมือนกับปุยเมฆนะครับนะเขาขึ้นปฏิปต่อกันเลยเนี่ยเห็นไหมชั้นฐานก็ใหญ่ นี่นี่คือความเปลี่ยนแปลง นะครับของธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่ เอาระหว่างร่องร่องเส้นซุ้มกับร่องชั้นฐานเห็นไหมเขาขึ้น ติดต่อกัน เนี่ย ท่านเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยรอยมดแมลงลงเจาะกินว่าว่าแหว่งแหว่งเนี่ยหลุมเล็กหลุมใหญ่ที่เป็นเหมือนตามดเนี่ยนะครับนะ นี่คือร่องรอยของความเป็นธรรมชาตินะครับ ของพระเก่า นะครับที่ทันสมเด็จโตนะครับนะเนี่ยเห็นไหม ชั้นฐานจะมีเส้นเล็กๆมาชนเส้นซุ้ม นะครับ นี่ อย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย ฐานสิงเนี่ยเห็นไหม ติดกันเลยเนี่ยแทบจะไม่มีร่องชั้นฐานเลยเห็นไหม ความที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเขาเกิดก่อหมดแล้วนะครับคือกายภาพของเขานั่นแหละนะครับนะพระแท้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะมีหลายกายภาพนี่ดูด้านหลังนะครับทีนี้มาดูด้านหลังผมจะดูสักหน่อยนะ นี่ เห็นไหม แม้แต่ด้านหลังก็ยังมีเลยนะครับรอยหนอนชัยไรเจาะนะครับเนี่ยที่ท่านเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นพรุนเนี่ย เวลาท่านเอาไปตากมันไม่สนิทดีมดก็ขึ้นเจาะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมในด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นสูงๆต่ำๆนะครับนั่นเห็นไหม ขาวๆก็ขึ้นเหมือนกับเป็นเหมือนกับก้อนเมฆละนะครับนะเนี่ย เนี่ยถ้าเรามาดูในกล้องจุลทรรศน์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ผมต้องเอาโทรศัพท์ขยายอีกกล้องนึงนะครับเนาะท่านอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ผมเห็นชัดเจนนะครับนะ ผมต้องหาวิธีต่อเข้าจอนะครับนะ ท่านจะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะ นะครับเป็นแบบนี้เลย อ่าอีกหนึ่งแม่พิมพ์ถ้าอีกหนึ่งแม่พิมพ์ก็อย่างนี้เลยนะครับยุคกลางเนี่ยเห็นไหม ท่านเห็นไหมเห็นนะครับนั่นเห็นไหม นี่อย่างนี้เลย ผมต้องหาวิธีต่อเข้าจอนะครับท่านถึงจะเห็นชัดเจนเหมือนผมนะครับเนาะ เนี่ย แต่ทางข้างผนังเนี่ย เขาจะขึ้นสูงๆต่ำๆนะครับนะเนี่ย การบิดเบี้ยวนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ความเป็นธรรมชาตินั่นแหละนะครับนะ เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ย เขาจะต้อง